อย่าหยุดขยันค่ะ ดิฉันเห็นไลฟ์โค้ชคนหนึ่งเขาบอกว่าต้องคบคนรวย ให้คบคนรวยแล้วก็อะไรวะเขาพูดว่าไงวะเดี๋ยวกูดูก่อน <laughs> เอ้ยไลฟ์โค้ชหน้าคุ้นๆนะแต่เขาสวยขึ้นนะเขาไปอยู่ต่างประเทศ อยู่ไทยใส่ชุดขาวเป็นผู้ปฏิบัติธรรมแต่ตอนนี้ไปอยู่ต่างประเทศเป็นแหม่มฝรั่งไปแล้ว เขาพูดว่าไงวะ เขาบอกว่าไงวะ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ขอบคุณนะคะหนึ่งบ้านได้เลย เขาบอกว่าอะไรวะ จงเป็นเพื่อนกับคนรวยอย่างน้อยหนึ่งคนเพราะเขาจะสอนวิธีหาเงินและอาจให้เงินทุนคุณส่วนคนจนจะดึงคุณให้ตกต่ำลง <laughs> เฮ้ย ก็ไม่เสมอไปนะคะ ก็ไม่เสมอไป ถามว่าเรามีคนรู้จักที่เป็นคนรวยดีไหมมันก็ดีแหละแต่จะไปคิดว่าคนรวยเขาจะมาจริงใจกับเราหรือเขาจะเป็นที่พึ่งให้เราได้อะมันไม่ได้เสมอไปนะ คือคนรวยเนี่ยเขาก็เลือกคนเวลาเขาคบคนเขาก็เลือกคนสมมติว่าเราไม่มีอะไรที่เป็นผลประโยชน์ให้เขาได้เขาไม่คบเราหรอก อันนี้ข้อเท็จจริงเลยคนรวยส่วนใหญ่เขาคบกันเพราะผลประโยชน์ด้านธุรกิจ เขาจะอยากเป็นเพื่อนกับคุณเพราะว่าคุณมีผลประโยชน์ซัมติงบางอย่างกับเขาในแง่ธุรกิจหรือในแง่อะไรก็ตามแต่ที่เขาคุยกับคุณแล้วเขาสามารถแบบแลกเปลี่ยนในทางธุรกิจกับคุณได้ เขาถึงจะอยากคบคุณ อยากคบคุณอยากทานข้าวกับคุณอยากอะไรอยากเสวนาพาทีกับคุณเพราะ คุณมีผลประโยชน์กับเขาเข้าใจไหม แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรคุณต้องเป็นเพื่อนเขาจริงๆ คบกันมานานเป็นเพื่อนเรียนสมัยประถมเป็นเพื่อนเรียนสมัยมหาลัยอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปคือคบกันมานานก็เขาก็ไม่รังเกียจคุณไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนเขาก็คบได้แต่ถ้าอยู่ดีๆอ่ะ นะแต่ถ้าอยู่ดีๆแล้วคุณไปคิดว่าคุณจะหาเพื่อนรวยๆมาคบไปยากใครเขาจะคบคุณล่ะ ใครเขาจะคบคุณล่ะ คุณมีอะไรบ้างที่คุณจะไปอยู่ในสังคมของคนรวยได้คำถาม นะบางทีเราฟังเนี่ยฟังคำคมฟังอะไรเราจะไปเชื่อหมดไม่ได้เราก็ต้องเก็บมาคิด เข้าใจเปล่า กากหมูอร่อยมากค่ะขอบพระคุณค่ะเราต้องเก็บมาคิดนะ ไม่ใช่ไปเชื่อว่าโอ้โห นะ มีขายส่งที่นี่ไหม สั่งแล้วจ้ารอบนี้ลองน้ำพริกขอบคุณพี่หญิงกากันนะคะจำชื่อได้ คุณแพรรี่พูดถูกนี่บ้านสวนณนิน คบคนที่จริงใจดีกว่า นะสำหรับดิฉันน่ะรวยจนไม่เกี่ยวแต่ขอให้จริงใจ จนก็คบได้ขอให้เป็นคนที่มีความจริงใจมีความคิดความอ่านที่ดีทัศนคติที่ดีอย่า toxic อย่า toxic อย่าเป็นพลังลบ คบได้หมด แต่ถ้าเป็นคนประเภทว่าไม่มีอะไรแต่ toxic จังอย่างเงี้ยคือมองโลกในแง่ลบไปหมดไม่มีความตื่นตัวตื่นตนไม่มีความคิดที่แบบว่าจะนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่าเดิมแบบนี้ก็ไม่คบ ไม่คบ มันก็มีทั้งคนจนคนรวยมันมีคนที่ทัศนคติแย่มีเหมือนกันหมดแหละ คนรวยบางคนทัศนคติแย่ก็มีนะคือไม่ทำอะไรวันๆนั่งแต่นินทาคนอื่นที่ฉันเห็น ไม่ทำอะไรอ่ะนินทาคนอื่นนั่งนินทาแต่คนที่เขาชีวิตดีกว่าตัวเอง นินทาเขาอย่างนู้นอย่างนี้แต่ตัวเองทำอะไรไหมไม่ทำอ่ะวันๆ วันๆ <laughs> ใช้ชีวิตอยู่กับที่กับเดิมเหมือนเป็นคนแบบอะไรอ่ะ ใช้ชีวิตแบบตามยถากรรมอ่ะ ไม่คิดไม่มองที่มันจะผลักดันตัวเองผลักดัน คนรอบตัวคนรอบข้างให้มันดีขึ้นไม่มี แบบนี้ก็จะคบไปทำไม ก็ไม่คบ นะมันก็มีทั้งคนรวยคนจนมันมีหมดแหละคนที่น่าคบคนที่ไม่น่าคบ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจนหรือรวยนะสำหรับดิฉันนะ ยิ่งคบคนรวยยิ่งคุณยิ่งต้องระวังเพราะว่าถ้าคุณฉลาดน้อยกว่าเขาการที่คุณไปคบเขาคุณจะไม่ได้เป็นเพื่อนเขาแต่คุณจะเป็นเหยื่อเขา จำคำพูดดิฉันไว้ให้ดีนะ ถ้าคุณคิดว่าโอ้ยคนนี้เขามีเงินมีอะไรเขายังมาคบเราเนาะมึงระวังให้ดีนะ ถ้ามึงไม่มีอะไรให้เขาเลยอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้น้ำใสใจจริงกับมึงอ่ะเขาไม่ได้มองว่าเราเป็นเพื่อนนะ เขามองว่าเราเป็นเหยื่อค่ะหล่อนจะเป็นเหยื่อเขา เป็นเบ้เขา เขาจะหลอกใช้หล่อนเขาไม่ได้เห็นหล่อนเป็นเพื่อนค่ะ เขาเห็นว่าหล่อนไม่ทันเขาไม่อะไรเขา เขาก็หลอกใช้หล่อน ระวังให้ดีเออถ้าคบคนต้องระวังให้ดีดูคนดูที่ความจริงใจนะคะดูที่ความจริงใจ ดูที่ความซื่อสัตย์จริงใจ นะน้ำใสใจจริงก็คบได้คนที่เสมอต้นเสมอปลาย ก็คบได้ โดยที่ไม่ต้องไปดูว่าจุดรวยหรือจน ใช่ค่ะเคยเจอมาแล้วเพื่อนแบบนี้ไม่น่าคบเห็นปะล่ะ <coughs> น้ำพริกตะกร้าสีนะคะ น้ำพริกตะกร้าสี แล้วมันไม่เสมอไปหรอกที่เราคบคนจนแล้วชีวิตเราจะตกต่ำไม่ใช่ ชีวิตจะตกต่ำหรือไม่ตกต่ำ สำคัญสุดเลยสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่ตัวเรา ต่อให้เรามีเพื่อนที่ไม่รวยแต่ถ้าเรามีนิสัยใฝ่ดีนะเราก็รวยได้ เราก็รวยได้ค่ะถ้าเราคิดเป็นทำเป็นเราก็รวยได้ เข้าใจเปล่ามันไม่จำเป็นว่าต้องคบคนรวยแล้วเรารวยหรอก ต่อให้คบคนรวยแต่เราความคิดความอ่าน เราไม่ได้สมองเราไม่ได้แบบเท่าเขาอย่างเงี้ย เราจะไปรวยตามเขาได้ยังไง มีแต่เขาจะพาเราไปหมดตัวมากขึ้นน่ะสิ คบคนรวยเพราะว่าบางคนน่ะคบคนรวยเพราะว่าอยากเข้าสังคมอยากไปอยู่แวดวงสังคมรวยๆกับเขาสุดท้ายก็พาตัวไปติดกับดักเหมือนแมงเม่าไปบินเข้ากองไฟ ทำตัวหรูหรากับเขาคบคนรวยแต่ไม่ได้ประโยชน์จากการคบคนรวยคบคนรวยเพื่อผลาญทรัพย์ตัวเองอยากได้สังคมเฉยๆอยากมีสังคม อยู่ในวงไฮโซอยู่ในวงอะไรก็ สุดท้ายก็ติดกับดักไง ได้เข้าสังคมนะแต่ว่าสุดท้ายตัวเองก็ไม่ได้รวยขึ้นนะมีแต่จนลงเพราะว่าต้องไปซื้อของใช้ของตามเขา ไปเที่ยวไปอะไรตามเขาไงเขาไปเที่ยวกูก็จะไปด้วยอ่ะ เขาไปเที่ยวกูก็จะไปด้วยเขาซื้อของหรูกูก็ต้องซื้อด้วยอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้มีเท่าเขาอ่ะเราจะไปรวยเอาชาติไหนอ่ะ เราจะไปรวยเอาชาติไหน ฉะนั้นไม่เสมอไปหรอกว่าคบคนรวยแล้วเราจะรวยมันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีหรอก มันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีหรอก และมันไม่ได้ว่าง่ายๆนะอยู่ดีๆใครเขาจะมาสอนเราบอกวิธีเราให้เรารวยตามเขามันไม่มีหรอกมนุษย์น่ะโดย มนุษย์น่ะโดยสัญชาตญาณน่ะมันไม่อยากให้ใคร ดีกว่าตัวเอง <laughs> นิสัยอ่ะ นิสัยสันดานของมนุษย์ส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทั้งหมดนะ ไม่มีใครอยากเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองหรอก อยู่ดีๆใครก็จะมาบอกว่าทำมันนี้สิเธอเธอจะได้รวยเหมือนฉันเดี๋ยวฉันแนะนำให้ทำมันนู้นสิเธอมาเลยเดี๋ยวฉัน เธอจะได้รวยเหมือนฉันเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> ไปเป็นญาติฝ่ายไหนกับเขาแล้วเขาอยากจะได้แนะนำคำสอน ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี ไม่มีหรอก เข้าใจเปล่า ไม่มีหรอก ใช่เลยค่ะไม่เคยคบคนที่รวยหรือจน คบคนอย่าดูที่เงินนะคะอย่าดูที่เงินให้ดูที่นิสัยใจคอให้ดูที่นิสัยใจคอ อันเพื่อนดีมีเพียงหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยาเหมือนเกลือดีมีนิดหน่อยด้อยราคายังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เนี่ย ครูเนี่ยสอนมาตั้งแต่สมัยเด็กเลยท่องจำขึ้นใจ นะอันเพื่อนดีมีเพียงหนึ่งถึงจะน้อยดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยาเหมือนเกลือดีมีนิดหน่อยด้อยราคายังมีค่ากว่าน้ำเค็มเต็มทะเล เพื่อนไม่ต้องมีเยอะหาคนดีๆที่เราแบบว่า คบหาด้วยได้เป็นที่ปรึกษาให้เราได้พึ่งพาได้ อะไรได้พอแล้ว ไม่ต้องอยากเข้าสังคมมีเพื่อนเยอะๆไปนู่นไปนี่คนรู้จักไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เหนื่อย ยิ่งมีสังคมยิ่งเยอะยิ่งเหนื่อยนะบอกให้คุณเนี่ยต้องเข้าสังคมอ่ะยิ่งรู้จักคนเยอะอ่ะ อ้าวเดี๋ยวคนนู้นจัดงานเดี๋ยวคนนี้จัดงานอันนู้นลูกแต่งงานอันนี้ลูกบวช อันนี้แม่ตายอันนี้ <laughs> อันนี้วันเกิด <laughs> มึงเอ้ยยิ่งมึงคบคนเยอะมึงเหนื่อย ภาษีสังคมโคตรเหนื่อยบอกให้นะ บอกให้นะไม่ไปก็ไม่ได้นะเพราะเวลาเขามาเรา เวลางานเราเขามาแล้วเวลาเขามึงจะไม่ไปเหรออยากรู้จักคนเยอะก็ต้องงี้แหละ เดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวงานนี้ <laughs> แต่ละเดือนภาษีสังคมเท่าไหร่ นะคะเหนื่อยกระเป๋าใช่ค่ะพี่ วิพาดาปลารถถึงวันไหนป้าต้อยยังซื้อได้นะคะปลาตะกร้า3เลยค่ะคุณป้าต้อยสุดสวยน้ำพริกตะกร้า4นะคะคุณแม่น้ำพริกตะกร้า4นะคะกดเลยค่ะ ถ้ารู้จักคนเยอะเหนื่อยจริงๆใช่ค่ะใช่ค่ะเหนื่อยนะ เหนื่อย เหนื่อย น้ำพริกกากหมูทานเล่นได้ค่ะไม่เผ็ดมากค่ะ คนแก่ทานได้สบายเลยกรอบ ผมตัวคนเดียวแต่งงานแล้วภรรยาก็หายไปหลังแต่ง9 เดือน ตอนนี้คนเดียวสุดใช้หลักอะไร แต่งงาน แล้วหายไปไหนคะเขาหายไปไหน เขาทิ้งเหรอ เขาทิ้งเหรอคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเขาทิ้งเหรอโดนทิ้งเหรอ โดนทิ้งเหรอคะแฟนทิ้งเหรอหรือว่ายังไง น้ำพริกกากหมูตะกร้าสีได้เลยนะคะมีส่วนลดนะจ๊ะ ขอน้ำพริกกากหมูก่อนเดี๋ยวเล่าต่อน้ำพริกกากหมูเลยค่ะตะกร้าสีมีโปรนะคะลดราคาเยอะมากจาก419เหลือ350เองถุงใหญ่ครึ่งกิโลแบบที่ถืออยู่นะคะขึ้นฮอต17แล้วด้วยตอนนี้ ไป ได้ของแล้ววันนี้กดได้เลยค่ะ ได้ของแล้ววันนี้กดได้เลยค่ะ703ท่าน และอีกหนึ่งคนกำลังซื้อขอบคุณค่ะเนี่ยกดได้เลยนะคะขึ้นให้ละ นี่ตะกร้านี้น้ำพริกคิวยาวไหมไม่ยาวค่ะพร้อมส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ทำส่งเลยค่ะ ใช่ค่ะส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ทำส่งเลยค่ะตะกร้าสีขายดีมากถุงใหญ่ อันนี้แบบ500กรัมเลยครึ่งกิโลเอาไปเลยครึ่งกิโลแบบ ฉ่ำๆจุกๆเอาไปแบบฉ่ำๆแบบจุใจใช่เลย กดไปเลยค่ะ เออ กดไปเลย ต้นอ้อไดอารี่เพิ่มสินค้าหมายเลข 4ลงในตะกร้าสินค้าแล้วขอบคุณนะคะ ตะกร้า 4ได้เลยค่ะ เป็นน้ำพริกกากหมูทำเองหมดกากหมูเจียวเอง หอมกระเทียมเจียวเองกรอบหอมอร่อยนะคะ ตะกร้า 4คุณจัดเปอร์สวัสดีจ้า คุณจัดเปอร์เหงาไหมวันนี้ดิฉันไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางวันเหงาไหม <laughs> ดิฉันไม่ได้ไลฟ์ตอนกลางวันเหงาไหม